นี้นะคะ พี่จะเป็นชุดเซ็ตนะลูกค้า เป็นเซ็ต2ชิ้นค่ะ เป็นผ้ายืดวูลเวฟแบบนี้นะคะ พี่ ตัวนี้นะลูกค้า ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะคะ ตัวเสื้อนะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาว 28 นิ้วนะ พี่มาดูตัวเสื้อก่อนนะคะ พี่ตัวเสื้อจะเป็น งานนะคะ พี่จะเป็นคอปกแบบนี้ค่ะ พี่ซิปนะคะ พี่รูดได้จริงแต่งมุกแบบนี้งานสวยมากๆ และมีกระเป๋าล้วงนะคะ เล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ กระเป๋าล้วงข้างบนนิดนึงนะลูกค้า ส่วนแขนนะลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายค่ะ เป็นงานเป็นของสาวอวบนะ ด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟแบบนี้นะคะ พี่ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะ ตัวเสื้อนะพี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวอยู่ที่ 28 นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ ตัวเสื้อนะลูกค้ามาดูตัวกางเกงค่ะพี่ กางเกงคือทรงสวยมากลูกค้าเป็นผ้าเทพเลยค่ะ ตัวนี้นะ เป็นผ้ายืดวูลเวฟค่ะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะพี่ใช้งานได้จริง ลูกค้าต้องเคยซื้อกางเกงเราทรงสวยมากๆค่ะ พี่งานตัวเดียวกันเลย ตัวกางเกงเอวก่อนยืด 32 ค่ะ พี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วนะ แล้วก็สะโพกได้ 52 54 นิ้ว งานสวยมากๆ ลูกค้า เซตนี้ค่ะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้ จะให้พี่แค่ 279 บาทพอลูกค้าได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงแยกชิ้นใส่สวยมากๆค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสี ลูกค้าแม่ค้าขอเรียกสีนี้ว่าสีชมพูนะคะ พี่มันจะออกเป็นชมพูกะปินะคะ มันจะเป็นลายชมพูกะปิแบบนี้ และเป็นลายสีดำนะ ตัดกันแบบนี้นะคะ ขอเรียกสีชมพูกะปินะ ลูกค้าตัวนี้ขอเรียกสีชมพูกะปิค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีขาวนะคะ ลูกค้าตัวนี้สีขาวแล้วจะได้กางเกงนะ สีดำนะคะ พี่ลายจะเป็นสีขาวดำแบบนี้นะคะ พี่ตัวนี้นะแม่ค้าเรียกสีขาวนะคะ พี่ให้แค่279เท่านั้นค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้นะ ลูกค้าสีนี้ค่ะ สีนี้เซ็ตสีนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ พี่เสื้อจะเป็นสีน้ำตาลทองตัดกับดำแบบนี้นะ ลูกค้าและส่วนกางเกงนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้ ให้พี่แค่279เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะ29 บาทเหมาจ่ายนะลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะค่าส่งค่ะ29 บาทเหมาจ่ายนะลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะเซตนี้เซตน้ำตาลทองนะลูกค้า ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ พี่ เซตนี้ค่ะ เซตสี แม่ค้าขอเรียกสีขาวนะคะ จะได้เสื้อสีนี้นะ สีขาวดำแบบนี้นะลูกค้ากางเกงสีดำนะคะ พี่ อันนี้ขอเรียกเซตสีขาวนะ และเซตสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีกะปินะคะ ลูกค้าจะได้เสื้อนะคะ เป็นสีกะปิแบบนี้ลูกค้าแล้วก็ตัดกับดำแบบนี้นะ ส่วนกางเกงนะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะ ลูกค้ากางเกงจะเป็นสีเดียวกับ